ซ้อนดอกมะม่วงพี่น้องสบายดีว่าสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม เพราะว่านี่ก็หักไปหลายยอดเติบเพราะว่าลมแห้ง ยอดอันนี้มันน่ะนะ หลายดอกหลายงาเติบ นั่นน่ะ เป็นดอกดอกแถวต่ำๆอย่างได้พี่น้อย ต่ำๆ ดอกแห้งต้นมะม่วงกระซอ มันสุกอิ่มๆก็พอกินอยู่หวานอยู่พี่น้องแต่มันนั่น หากระสุกไปส้ม ตะเวนก็ขึ้นแล้ว หากระข้างหวดเข่าปะลุงเลย เป็ดไก่ก็หนาว เป็ดทางไก่ ไก่ซ้ำนี่ก็ยังตายได้นี่ ยังหนาว ไปมื้อนี้สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งสวน ปลูกบักแตงไว้กับมดแดงเจาะกินเบิด น้อยหน่อยก็ยังนอนอยู่ วันตื่น เมื่อคืนนี่ก็ บ่ปานใดแต่ก็หลับดีอยู่ตื่นมาเทื่อหนึ่ง นอนแต่เว้น ดูเขาอะ เป็ดขึ้นไปง้อย นกเขาอะ เผือกก็เปิดเนี่ยมันนะ ขี้หินอัดหล่องมัน โด เช้าแล้วบัดนี้ปลาลุงเอ้ย โดก็ได้ มันว่าเพิ่นสิตาย น้องเขาก็เริ่มบกลงแล้ว ต้นข้าวโพดที่มันหัก โอ้ยเสียดายเด้ แต่ก็ได้หลายหมากละ หักสามสี่ต้นผู้ใดหักหลายต้นเติบ มันสูงนี่แหละแล้วก็ต้นมันเรียวสูงๆแล้วมันหักลมก็ลมโพลมโพ ลมแห้งอีหลีหรอป้าดอกฟางมื้อเฮาพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแกงหน่อไม้มื้ออื่นนี่ เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ ฟางมือหลายหลายนะพวกพี่น้อง สอน เรื่องหุ่งอยู่เนาะ หมากน้อยมันก็โตจับโตบ่อแล้วนี่ อืม ค่อยจะงามปานใด โตงามก็งามอยู่ คือก็ได้ ข้าวโพดก็ต้นซอง บางต้นก็ต้นเดียวซ้ำมันคืออันนี้ ต้นเดียวซ้ำ อืม ข้าวโพด เอาล่ะพี่น้อง คือเป็นแนวนี้ มันเถาหน่อยได้ขนาดนี้นะ มือดูพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเลย เป็นอยู่ยอดมันเลย ความเถาหน่อยของมัน มันจะนี่ก็เป็นอยู่ยอดเลย นะ จักมันสิเป็นอันใดแหละ อืม เสียดายเนี่ยต้นมันหักกันนะ หักลง ผู้ดูทางแจ้นะเห็นบ่ สองหมาก ต้นหนึ่งก็ได้ บ่ได้ต้นใหญ่ดอก อ่า เป็นอยู่ยอด อยากสิได้กินเด้ อืม โซนดอกฟางอื้อนี่นะ เป็นแท้เป็นว่า โอ้ย เน่าน้ำน่ะก็บ่เว้าป่าลุงเอ้ย เป็นอะไร เน่าน้ำน่ะ เบิ่ง เอาดอกสุพูน นี่ตัวมันติด ตัวมันบ่ติดน่ะก็หลาย ข้าวโพดก็ได้ พอแต่ได้กิน ปลูกเพราะว่าเพียมาลง ดูแลบ่ได้แน่ ก็เลยเป็นจั่งซี้ อันนี้ก็บ่ติดเด้นี่ อืม ลองเบิ่ง ผสมดู อืม เสียดายเด้เนาะ ตัวมันบ่ติดนะ ต้องมาผสมทุกมื้อ มันหัก ผสมกับบาง บางหมากก็จับอยู่ บางหมากก็บ่จับ จะกี่จับหรือมันสิยังละนี่ก็ เหี่ยวไปนำเลย คือว่าผสมอยู่ซุมนี้นะหากบ่จับ เครือนี้ยังบ่ได้จักหมากเลย มันจะตายไปซื่อๆบ่จับดอกเบิ่งหมากยังเหี่ยว แค่นี้เหี่ยวลงแล้วแม่น บ่จับแล้วนี่ อื้อ ใส่แกงหน่อไม้เฮาซะบ่ ก็สิเย็นไว้ บางหมากก็จับดีอยู่ ถิ่มน้ำเสียน้ำเห็นบ่พี่น้อง เน่าไปเลย นี่มาจับอยู่หมากปลายพี่หมากหนึ่ง ก็มีแนวมาเจาะ ฟังเก็บเป็นลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บ มันจะฟางมันแต่สิได้จังหมากบ่อื้อก็ได้ หมากแตงก็ได้ พอปานนั้น เอาปลูกใหม่ซะบ่ แตงจริง แตงไทย มีแต่เครือหมากบ่จักจับ บ่คือพอปลูกปลูกอันยามฝน จับอีดีเฒ่าแล้วอยากเหลืองๆเลย ปลูกเท่าใดเทื่อแล้วก็ยังบ่ออกอยู่บ่ หมดแดงเจาะกินเบิดแล้วบ่ ยังบ่เห็นออกจักเบี้ย ผักสลัด งามแท้ ถั่วฮะ เริ่มเป็นหมากหลายแล้วเด้ พอได้เก็บตำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่งามเอาหมักถั่วพุ่มมาปลูกบัดนี้ ถั่วพุ่มมาปลูก เขาเจ้าเอาไปขายนะแพงได้นี่ สำกำเฮานี่ มื้อน่ะถามเท่าใดวะ ว่าซาวบาทก็ว่าแพงอะนะ ซาวบาทนี่แหละถามเฉพาะดอกมันนะคันใบมันมันสิถูกอยู่ สิบพันเนาะมันกีบก็ได้ ก็บ่แพงปานใดเงินบาทว่าซาวบาท อืม สะออน ต้องเก็บ ใบมันบ่เอาเลย สิมาลิอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพู้นล่ะสิมาลิคั้นส้ม ป๊าดโถหลายแท้ๆ คือว่าน้อยเดียวนึงเลี้ยวมาเพราะว่ามาหาเกาอีหลีเพิ่นหลายเติบ อืม พี่ยังยังอยู่ ยังบ่เบิดเด้นี่นานเดียว อันนี้มันสิเป็นหลายกว่าหมู่นะมันงาม อืม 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 ป๊าดโถ ก็เพิ่นงาม ใบกระเทียมนะ กระเทียมกับมกใส่ได้หอมคือกัน เรื่องแกงนี่ก็ เรื่องแกงเขียดนี่ก็ใบกระเทียมก็บ่แพ้ไผคือกันเด้ ตามความมัก นะกระเทียมมันยังเป็นดอกอันนะ นี่คือหอมบัวนี่ อันนี้สิเป็นกระเทียมน้อย กระเทียมน้อย กระเทียมน้อยกระเทียมแซ่บ บัวน้อยๆกินกับส้มปลาเนาะ ใบมันในผักสลัดนะคะ อืมจะแม่นว่างามเนาะปลูกปีนี้ ผักสลัดมาหลายแรง สิเอาหัวมันนั่น อู้ก็เป็นอยู่เด้อ เอาเหงาหนึ่งซะเสียสละเหงาหนึ่ง เอ๊ะ ป้าตัวมันก็ เป็นหลายอยู่ เอาหนึ่ง ผักหอมป้อมอีก ถ้าหอมป้อมไม่ได้รีบกินใบมันนะ มันอยากเบิดนะ แก่ ต้นน้อยเกิดมาใหม่เลย ซื้อมาหว่านอีกซะบ่ เดี๋ยวไปตลาดก่อนพี่น้องไว้วันอาทิตย์ ซื้อในมันมาหว่านอีก ปนนานตั้งนานผักบุ้งหว่านใหม่อีกอันนี้มันแก่ละไว้เอาหมากมันไว้เอาในมัน งาม ผักอันนี้อีกจักหน่อยผักอันนี้ก็ อืม ผักชีลาวผักชีลาวนี่ก็หอม คนบ่มักก็ขิวแต่แกงเขียดน้อยดอกผักอันนี้ เข้ากัน ปานเรือจอดท่า เข้ากันอำลำแล้วล่ะเข้าท่าแล้วล่ะ เก็บขึ้นเมือก่อนบัดนี้เมือ ล้าง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะ มื้อนี้คือสิบ่ลมปานใด